ในฤดูใบไม้ผลิปี 2021 ย่านชานเมืองอันเงียบสงบแห่งหนึ่งในเมืองแซคราเมนโตรัฐแคลิฟอร์เนียกลายเป็นสถานที่เกิดโศกนาฏกรรมที่สร้างความตกตะลึงให้กับทั้งครอบครัวและเพื่อนบ้านศูนย์กลางของเรื่องราวคือไมเคิลแฮร์ริส และลอร่าแฮร์ริสภรรยาของเขาทั้งคู่แต่งงานกันมา 10 ปีแล้ว อาศัยอยู่ในบ้านสองชั้น หลังเล็กๆทางฝั่งตะวันออกของเมือง ไมเคิลทำงานเป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง ซึ่งมักจะใช้เวลาหลายชั่วโมงในไซต์ก่อสร้าง ขณะที่ลอร่าบริหารธุรกิจออนไลน์เล็กๆ จากที่บ้านในสายตาคนส่วนใหญ่พวกเขาดูเหมือนจะเป็นคู่สามีภรรยาที่มั่นคง เพื่อนๆต่างพูดถึงไมเคิลว่าเป็นคนเงียบๆแต่ขยันขันแข็งส่วนลอร่าเป็นคนเป็นมิตรและสุภาพทั้งคู่มักจะไปร่วมงานสังสรรค์ในชุมชนด้วยกันและถูกมองว่าเป็นคู่สามีภรรยาทั่วไป อย่างไรก็ตามภายใต้พื้นผิวนั้น คำถามที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขกำลังรุมเร้าชีวิตสมรสของพวกเขาหลังจากใช้ชีวิตคู่ร่วมกันมา 10 ปีทั้งคู่ไม่มีลูก ซึ่งเป็นสิ่งที่ทั้งสองฝ่ายในครอบครัวต่างสงสัยกันอยู่เสมอแม้ว่าการห่างหายกันครั้งนี้จะดูไม่ใช่เรื่องแปลกในตอนแรกแต่ต่อมาก็กลายเป็นจุดสำคัญของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่คือเรื่องราวของความจริงที่ถูกปกปิดไว้หลังจากความเงียบงันมาหลายปี ซึ่งนำไปสู่การเผชิญหน้าอย่างรุนแรงภายในบ้านของพวกเขาเอง ไมเคิลแฮร์ริสเป็นชายวัย 40 ต้นๆเกิดและเติบโตในแคลิฟอร์เนียตอนเหนือเขาเติบโตในครอบครัวชนชั้นแรงงาน พ่อของเขาทำงานก่อสร้างส่วนแม่ทำงานพาร์ทไทม์เพื่อหาเลี้ยงครอบครัวไมเคิลเดินตามรอยเท้าพ่อและในที่สุดก็ผันตัวมาเป็นผู้รับเหมา เขาเป็นที่รู้จักในหมู่เพื่อนร่วมงานว่าเป็นคนขยันขันแข็งและปฏิบัติจริงแม้จะมักเก็บตัวชีวิตของเขาวงเวียนอยู่กับการทำงานการจ่ายบิลและการดูแลบ้านให้มั่นคงลอร่าแฮร์ริสภรรยาของเขาอายุน้อยกว่าเขาหลายปีเธอย้ายไปแคลิฟอร์เนียตอนอายุ 20 กว่าๆและในที่สุดก็มาตั้งรกรากที่เมืองแซคราเมนโตเธอนำเสนอตัวเองในฐานะผู้หญิงอิสระที่ชอบอ่านหนังสือทำสวนและบริหารร้านค้าออนไลน์เล็กๆที่ขายงานฝีมือ เพื่อนบ้านมักพูดถึงลอร่าว่าเป็นคนเข้าถึงง่าย และมีน้ำใจเมื่อมีคนเดินผ่านบ้านของทั้งคู่ลอร่ามักจะโบกมือและพูดคุยกันสั้นๆทั้งคู่พบกันในปี 2010 ผ่านเพื่อนร่วมกันในงานสังสรรค์เล็กๆความสัมพันธ์ของทั้งคู่ค่อยๆพัฒนาไปทีละน้อยและแต่งงานกันในปีต่อมาในพิธีเล็กๆที่มีครอบครัวและคนรู้จักเข้าร่วม ในเวลานั้นดูเหมือนไม่มีอะไรผิดปกติเพื่อนๆจำได้ว่าพวกเขาเป็นคู่รักที่ดูมั่นคงและมีความสุขโดยไม่มีความขัดแย้งรุนแรงใดๆให้เห็นจากภายนอกหลังจากแต่งงานพวกเขาก็ย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านหลังเล็กๆในย่านที่พักอาศัยที่เงียบสงบละแวกนั้นเต็มไปด้วยครอบครัวผู้เกษียณอายุและคนทำงานที่ให้ความสำคัญกับความเป็นส่วนตัวแต่ก็ยังทักทายกันอย่างสุภาพ ไมเคิลและลอร่าเข้ากันได้ดีพวกเขาเข้าร่วมงานบาร์บีคิววันหยุดเข้าร่วมกิจกรรมชุมชนเป็นครั้งคราวและรักษาชื่อเสียงที่ดีในหมู่เพื่อนบ้านในช่วงปีแรกๆของการแต่งงานญาติพี่น้องและเพื่อนฝูงต่างถามถึงแผนการมีลูกของพวกเขาเป็นครั้งคราวโดยเฉพาะอย่างยิ่งพ่อแม่ของไมเคิลที่แอบหวังว่าลูกชายของพวกเขาจะมีครอบครัวของตัวเอง ลอร่ามักจะตอบกลับด้วยรอยยิ้มโดยบอกว่าเป็นสิ่งที่พวกเขาอาจพิจารณาในอนาคตเมื่อเวลาผ่านไปการไม่มีลูกกลายเป็นหัวข้อที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึงกันอย่างเปิดเผยนักแต่ก็ยังคงเป็นเพียงส่วนเล็กๆของบทสนทนาในครอบครัวถึงกระนั้นชีวิตสมรสของพวกเขาก็ดูมั่นคงแม้ภายนอกไมเคิลทำงานเป็นเวลานานบางครั้งต้องออกจากบ้านแต่เช้าตรู่และกลับมาตอนดึกลอร่าจัดการทุกอย่างในบ้านได้เกือบหมดตั้งแต่งานบ้านไปจนถึงธุรกิจเล็กๆของเธอเธอจัดบ้านให้เป็นระเบียบเรียบร้อยและมักจะตกแต่งระเบียงหน้าบ้านด้วยดอกไม้หรือของตกแต่งตามฤดูกาลซึ่งเพื่อนบ้านก็ชื่นชอบเป็นการส่วนตัวอย่างไรก็ตามปัญหาเรื่องลูกๆก็ยังคงวงเวียนอยู่ในหัวของพวกเขาหลังจากผ่านไปหลายปีคำถามว่าทำไมพวกเขาถึงยังไม่มีครอบครัวก็ยากที่จะมองข้าม มีรายงานว่าไมเคิลซึ่งให้ความสำคัญกับบทบาทครอบครัวแบบดั้งเดิมเริ่มรู้สึกไม่สบายใจเขาสงสัยว่ามีบางอย่างผิดปกติทางการแพทย์หรือไม่ทั้งกับตัวเขาเองและกับลอร่าทั้งคู่ไม่เคยไปพบแพทย์ด้วยกันและเรื่องก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขสำหรับคนนอกดูเหมือนไม่มีอะไรผิดปกติทั้งคู่ยังคงเดินทางเป็นครั้งคราวเช่นไปเยือนเมืองชายฝั่งใกล้เคียงหรือเดินทางระยะสั้นๆไปยังอุทยานแห่งชาติ ภาพถ่ายที่แชร์กันบนโซเชียลมีเดียเผยให้เห็นรอยยิ้มที่ทั้งคู่กำลังรับประทานมื้อค่ำร่วมกันอย่างอร็ดอร่อยและฉลองวันครบรอบแต่งงานชีวิตของพวกเขาดูธรรมดาสามัญน่าอิจฉาสำหรับเพื่อนบางคนแต่เบื้องหลังที่ปิดสนิทความตึงเครียดกลับก่อตัวขึ้นอย่างเงียบๆเมื่อเวลาผ่านไปไมเคิลเริ่มตั้งคำถามอย่างตรงไปตรงมามากขึ้นว่าทำไมพวกเขาถึงไม่มีลูกลอร่ามักจะปลอบใจเขาโดยบอกว่าพวกเขายังสามารถคิดเรื่องนี้ได้ในอนาคตหรือพิจารณาเรื่องการรับเลี้ยงบุตรบุญธรรมหากจำเป็น คำตอบของเธอไม่ได้ช่วยคลายความกังวลของเขาลงได้ทั้งหมดแต่เรื่องนี้ก็ไม่เคยกลายเป็นความขัดแย้งที่เปิดเผยจนเพื่อนบ้านหรือญาติพี่น้องสังเกตเห็นในปี 2020 ชีวิตสมรสของพวกเขาก็ครบรอบ 10 ปีแล้วเพื่อนๆที่มาเยี่ยมบ้านบอกว่าพวกเขาสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆในพฤติกรรมของไมเคิลเขาดูเงียบลงกว่าเดิมไม่ค่อยพูดคุยและบางครั้งก็ดูห่างเหิน ในทางกลับกันลอร่ายังคงแสดงตนเป็นคนใจเย็นและเป็นมิตรแม้ว่าบางคนจะสังเกตเห็นว่าเธอหลีกเลี่ยงการพูดคุยเรื่องส่วนตัวอย่างละเอียดถี่ถ้วนในสายตาของชุมชนไมเคิลและลอร่ายังคงดูเหมือนคู่สามีภรรยาที่ใช้ชีวิตอย่างมั่นคงพวกเขายังคงรักษาภาพลักษณ์ดูแลบ้านและปฏิบัติตามกิจวัตรประจำวันของตน ทว่าภายใต้พื้นผิวคำถามที่ไร้คำตอบตลอดทศวรรษและความจริงที่ไม่อาจเอ่ยออกมาได้หล่อหลอมหลักฐานอันเปราะบาง นี่คือสถานการณ์ในช่วงต้นปี 2021 เมื่อชีวิตสมรสของพวกเขาก้าวเข้าสู่ทศวรรษที่สองสิ่งที่ดูเหมือนธรรมดาสำหรับคนนอกจะพังทลายลงในไม่ช้าหลังจากความลับที่ถูกปกปิดมานานถูกเปิดเผย ต้นปี 2021 หลังจากฉลองครบรอบแต่งงาน 10 ปีไมเคิลและลอร่าแฮร์ริสดูเหมือนจะยังคงใช้ชีวิตตามปกติเพื่อนบ้านและเพื่อนๆเห็นว่าพวกเขายังคงรักษากิจวัตรประจำวันไว้ได้แต่ภายในครอบครัวความกังวลใจเกี่ยวกับชีวิตแต่งงานของไมเคิลที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆมาถึงจุดที่เขาไม่สามารถละทิ้งมันไปได้อีกต่อไปเป็นเวลาหลายปีที่คำถามเรื่องลูกๆยังคงเงียบงันระหว่างพวกเขา ไมเคิลเคยสงสัยอยู่บ่อยครั้งว่าทำไมพวกเขาถึงไม่สามารถตั้งครรภ์ได้แต่เขาไม่เคยไปตรวจสุขภาพและลอร่าก็ไม่ได้แนะนำให้ทำแบบนั้นพอแต่งงานได้10 ปีไมเคิลก็เริ่มกดดันเรื่องนี้ให้ชัดเจนขึ้น เขาถามลอร่าเกี่ยวกับการไปพบแพทย์ด้วยกันเพื่อทำความเข้าใจว่ามีเหตุผลทางการแพทย์ใดๆที่ทำให้ตั้งครรภ์ไม่ได้ ลอร่าเลี่ยงความคิดนั้นโดยบอกเขาว่ามันไม่จำเป็นเธอจะอธิบายว่าการสร้างครอบครัวยังคงเป็นไปได้หรือไม่ก็เปลี่ยนเรื่องคุยไปเป็นการรับเลี้ยงบุตรบุญธรรมแทนไมเคิลเริ่มยืนกรานมากขึ้นเรื่องนี้กลายเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งในบทสนทนาส่วนตัวและการหลีกเลี่ยง ก็เริ่มส่งผลกระทบต่อเขาอย่างมาก ญาติญาติมักจะจุดประเด็นนี้ขึ้นมาอีกครั้งเมื่อพวกเขาถามถึงเรื่องลูกๆซึ่งทำให้ไมเคิลรู้สึกไม่สบายใจมากขึ้นเรื่อยๆจากคำให้การในภายหลังไมเคิลเริ่มสังเกตเห็นความไม่สอดคล้องกันเล็กๆน้อยๆในคำอธิบายของลอร่าเมื่อถูกถามว่าทำไมพวกเขาถึงไม่ไปพบแพทย์เธอมักจะตอบว่าเธอยังไม่พร้อมหรือยุ่งกับงานมากเกินไป แต่เธอก็ไม่เคยให้คำตอบที่ชัดเจนว่าเหตุใดเธอจึงไม่ยอมตรวจสุขภาพไมเคิลเริ่มตั้งคำถามว่ามีอะไรถูกปิดบังจากเขาหรือไม่พอถึงเดือนมีนาคมปี 2021 ความตึงเครียดในบ้านของพวกเขาก็เพิ่มมากขึ้นเย็นวันหนึ่งไมเคิลได้เผชิญหน้ากับลอร่าโดยตรงโดยขอให้เธออธิบายว่าทำไมหลังจากแต่งงานกันมา10 ปีแล้วพวกเขายังไม่มีลูก มีรายงานว่าบทสนทนานี้กินเวลานานหลายชั่วโมงโดยไมเคิลพยายามเรียกร้องความชัดเจนขณะที่ลอร่ายังคงเลี่ยงประเด็นอยู่ในที่สุดภายใต้แรงกดดันลอร่าก็ยอมรับว่าเธอไม่ได้บอกความจริงเกี่ยวกับส่วนสำคัญของอัตลักษณ์ของเธอ เธอเปิดเผยว่าเธอเป็นคนข้ามเพศและเคยผ่านการเปลี่ยนแปลงเพศมาหลายปีก่อนที่พวกเขาจะพบกัน นั่นหมายความว่าการตั้งครรภ์ตามธรรมชาติไม่เคยเกิดขึ้นจริงการเปิดเผยเรื่องนี้สร้างความตกใจให้กับไมเคิลเจ้าหน้าที่สืบสวนที่ตรวจสอบคดีนี้ในภายหลังระบุว่าไมเคิลรู้สึกถูกทรยศโดยกล่าวว่าเขาไม่เข้าใจว่าทำไมข้อมูลดังกล่าวจึงถูกปกปิดจากเขาตลอดช่วงชีวิตสมรสลอร่าอธิบายว่าเธอกลัวการถูกปฏิเสธและสูญเสียความสัมพันธ์เธอจึงเลือกที่จะไม่เปิดเผยเรื่องนี้เมื่อพวกเขาพบกันครั้งแรก ตลอดหลายปีที่ผ่านมาเธอยังคงหลีกเลี่ยงที่จะบอกเขา โดยหวังว่าชีวิตที่พวกเขามีร่วมกันจะเพียงพอและเรื่องนี้จะไม่จำเป็นต้องถูกพูดถึงโดยตรงสำหรับลอร่าการเปิดเผยเรื่องนี้ทั้งน่าหวาดกลัวและโล่งใจเธอเก็บความลับนี้ไว้มานานกว่าทศวรรษโดยรู้ดีถึงความเสี่ยงที่มันอาจส่งผลต่อชีวิตแต่งงานของเธอ เธอหวังว่าแม้ความจริงจะยากลำบากแต่ไมเคิลก็จะยอมรับมันได้ในที่สุดแต่สำหรับไมเคิลการค้นพบนี้กลับกลายเป็นเรื่องใหญ่โตเขาเริ่มหวนคิดถึง10 ปีที่ผ่านมาในใจตั้งคำถามถึงหลักฐานของเรื่องราวเหล่านั้นเขาพยายามอย่างหนักที่จะเชื่อมโยงชีวิตที่เขาคิดว่าสร้างขึ้นมากับความจริงที่เพิ่งถูกเปิดเผย ไม่กี่วันหลังจากการเปิดเผยครอบครัวของพวกเขาก็เปลี่ยนไปเพื่อนบ้านรายงานว่าได้ยินเสียงสนทนาดังขึ้นจากภายในบ้านแม้ว่าในตอนแรกจะไม่มีใครสงสัยว่ามีความรุนแรงเกิดขึ้นไมเคิลดูเหมือนจะวอกแวกขณะทำงานขณะที่ลอร่าอยู่บ้านคนเดียวเป็นส่วนใหญ่ต่อมาสมาชิกในครอบครัวบอกกับเจ้าหน้าที่สอบสวนว่าไมเคิลโทรหาพี่ชายของเขาในช่วงเวลาดังกล่าวและเล่าว่าเขาได้เรียนรู้บางสิ่งที่สำคัญเกี่ยวกับชีวิตสมรสของเขา เขาแสดงความสับสนความโกรธและความรู้สึกถูกทรยศแม้ว่า ในตอนแรกเขาจะไม่ได้ให้รายละเอียดแต่พี่ชายของเขาแนะนำให้เขาใจเย็นใจเย็นและพิจารณาขอคำปรึกษาในทางกลับกันลอร่าได้ติดต่อเพื่อนสนิทเพื่อเล่าเรื่องราวที่ไมเคิลคุยกับเธอเธอแสดงความกังวลว่าชีวิตแต่งงานของเธออาจไม่รอดพ้นจากการเปิดเผยความจริงแต่ก็รู้สึกโล่งใจเล็กน้อยที่ความจริงนั้นไม่ถูกปิดบังอีกต่อไป สถานการณ์ภายในบ้านของแฮร์ริสตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆขณะที่ทั้งคู่พยายามทำความเข้าใจกับสิ่งที่ถูกเปิดเผยไมเคิลเก็บตัวเงียบและใช้เวลาอยู่ห่างจากบ้านมากขึ้นหรือเก็บตัวอยู่คนเดียวเมื่ออยู่ในบ้านลอร่าพยายามรักษากิจวัตรประจำวันตามปกติทำอาหารและจัดการธุรกิจแต่บทสนทนาระหว่างพวกเขามักจะจบลงด้วยการทะเลาะกัน ปลายเดือนมีนาคม 2021 ความหงุดหงิดของไมเคิลมาถึงจุดวิกฤตเขายังคงซักถามลอร่าต่อไปถามว่าทำไมเธอไม่เคยเชื่อใจเขาเรื่องความจริงและทำไมเธอถึงปล่อยให้เขาเชื่อว่าการมีลูกยังคงเป็นไปได้ลอร่าพยายามอธิบายแต่คำตอบของเธอไม่ได้ทำให้เขาพอใจณจุดนี้การเปิดเผยของลอร่าหลังจากเงียบหายไปนานนับทศวรรษถือเป็นจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ต่างๆที่ต่อมาจะจบลงด้วยโศกนาฏกรรม การแต่งงานที่ครั้งหนึ่งเคยดูธรรมดาในสายตาคนภายนอกกลับกลายเป็นรอยร้าวลึก ที่ในไม่ช้าจะลุกลามบานปลายเกินควบคุมหลังจากลอร่าเปิดเผยเรื่องนี้ในเดือนมีนาคม 2021 บรรยากาศภายในบ้านแฮร์ริสก็เปลี่ยนไปอย่างมากสิ่งที่เคยเป็นความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการวางแผนครอบครัวกลับกลายเป็นการโต้เถียงกันอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับความไว้วางใจความซื่อสัตย์และรากฐานของชีวิตสมรส ไมเคิลพยายามอย่างหนักที่จะประมวลผลข้อมูลเป็นเวลา10 ปีที่เขาเชื่อว่าตัวเองอยู่ในชีวิตสมรสแบบดั้งเดิม ที่อาจมีบุตรได้บัดนี้เขาตระหนักได้ว่าลอร่าปิดบังความจริงสำคัญเกี่ยวกับตัวเธอเอง เขาบอกเธอว่าเขารู้สึกถูกหลอกและความสัมพันธ์ทั้งหมดถูกสร้างขึ้นบนพื้นฐานที่ผิด ในทางกลับกันลอร่าพยายามทำให้สถานการณ์สงบลงเธออธิบายว่าการตัดสินใจไม่เปิดเผยตัวตนข้ามเพศก่อนหน้านี้เป็นเพราะกลัวถูกปฏิเสธเธอบอกกับไมเคิลว่าเธอกังวลว่าเขาอาจจะทิ้งเธอไปถ้าเขารู้ความจริงตั้งแต่แรกเธอยอมรับว่าการตัดสินใจครั้งนี้ส่งผลกระทบอย่างหนักต่อเธอตลอดหลายปีที่ผ่านมาแต่เธอเชื่อว่าชีวิตที่ทั้งคู่ได้อยู่ด้วยกันอาจมีความสำคัญมากกว่ารายละเอียดทางชีววิทยา แม้ไมเคิลจะอธิบายไปบ้างแล้วแต่เขาก็พบว่ามันยากที่จะก้าวต่อไปเขามักจะนำเรื่องนี้กลับมาพูดถึงอีกครั้งโดยหยิบยกขึ้นมาพูดคุยกันในยามดึกหรือระหว่างมื้ออาหารสิ่งที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นค่ำคืน อันเงียบสงบในบ้านของพวกเขาตอนนี้กลับกลายเป็นบทสนทนาที่ตึงเครียดโดยไมเคิลพยายามหาคำตอบและลอร่าก็ย้ำเหตุผลของเธออีกครั้ง พอถึงเดือนเมษายนญาติญาติเริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงพี่ชายของไมเคิลเล่าว่า เขากระสับกระส่ายและฟุ้งซ่านเขาไม่ค่อยไปร่วมงานสังสรรค์ของครอบครัวและเมื่อไปร่วมงานจริงเขาก็ดูเหมือนจะเก็บตัวขณะเดียวกันลอร่าก็หลีกเลี่ยงการติดต่อกับญาติญาติเพราะกังวลว่าสถานการณ์จะเปิดเผยต่อสาธารณะในที่สุด ที่ทำงานเพื่อนร่วมงานของไมเคิลก็สังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของเขาเช่นการปกติแล้ว เขาเป็นคนมั่นคงและมั่นคงแต่กลับเริ่มทำผิดพลาดและดูเหมือนไม่สามารถจดจ่อกับงานได้อย่างเต็มที่เพื่อนร่วมงานคนหนึ่งเล่าในภายหลังว่าไมเคิลพูดถึงปัญหาที่บ้านอย่างคลุมเครือแต่ไม่ได้ลงรายละเอียดภายในบ้านการโต้เถียงกันก็เกิดขึ้นบ่อยครั้งขึ้นต่อมาเพื่อนบ้านรายงานว่าได้ยินเสียงดังบางครั้งในยามดึก แม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้ยินเสียงการทะเลาะวิวาทกันทางกายแต่เสียงการโต้เถียงกันอย่างดุเดือดยาวนานก็ได้ยินชัดเจนระหว่างการโต้เถียงครั้งหนึ่งไมเคิลกล่าวหาลอร่าว่าเสียเวลาชีวิตไป10 ปีเพราะความไม่ซื่อสัตย์เขาบอกเธอว่าเขารู้สึกเหมือนถูกพรากโอกาสที่จะตัดสินใจด้วยตัวเองว่าจะแต่งงานหรือไม่ทั้งที่รู้ประวัติทั้งหมดของเธอลอร่าตอบว่าเธอไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายเขาแต่คำพูดของเธอกลับไม่ได้ช่วยบรรเทาความโกรธของเขาเลยลอร่าจึงพยายามรักษาความสัมพันธ์ให้มั่นคงแนะนำให้พวกเขาลองปรึกษาหารือกันเธอเชื่อว่า หากได้รับความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญไมเคิลอาจจะยอมรับตัวตนของเธอและชีวิตสมรสของพวกเขาก็จะดำเนินต่อไปได้ อย่างไรก็ตามไมเคิลปฏิเสธแนวคิดนี้เขาโต้แย้งว่าปัญหาไม่ใช่สิ่งที่การให้คำปรึกษาจะแก้ไขได้เพราะมีหลักฐานมาจากสิ่งที่เขามองว่าเป็นการหลอกลวงในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนปฏิสัมพันธ์ของพวกเขาก็เริ่มเย็นชาลงพวกเขาใช้เวลาร่วมกันในห้องเดียวกันน้อยลงและมักจะแยกย้ายไปอยู่คนละส่วนในบ้านมื้ออาหารถูกกินอย่างเงียบๆหรือถูกขัดจังหวะด้วยการโต้เถียง ความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับงานบ้านหรือการเงินลุกลามกลายเป็นการเผชิญหน้ากันในวงกว้างเกี่ยวกับชีวิตสมรสของพวกเขาอย่างรวดเร็วสถานการณ์ยิ่งตึงเครียดมากขึ้นเมื่อไมเคิลสารภาพกับเพื่อนสนิทเกี่ยวกับการเปิดเผยของลอร่าจากคำให้การที่นำเสนอต่อศาลในภายหลังเพื่อนของเขาแนะนำให้ไมเคิลพิจารณาทางเลือกอย่างรอบคอบและเตือนเขาว่าความโกรธอาจนำไปสู่การตัดสินใจที่น่าเสียดาย มีรายงานว่าไมเคิลตอบว่าเขารู้สึกติดกับดักและไม่แน่ใจว่าจะทำอย่างไรต่อไปในขณะเดียวกันลอร่า ก็เริ่มวิตกกังวลมากขึ้นเธอกังวลว่าความหงุดหงิดของไมเคิลอาจทวีความรุนแรงขึ้นแม้ว่าในตอนแรกเธอไม่คิดว่ามันจะรุนแรงขึ้นเธอสารภาพกับเพื่อนว่าบางครั้งเธอก็รู้สึกไม่ปลอดภัยแต่ก็ไม่แน่ใจว่าควรจะจากไปหรือไม่ เธอกลัวว่าชีวิตส่วนตัวของเธอจะถูกตราหน้าว่าเป็นที่ประจักษ์หากเธอต้องการแยกทางความตึงเครียดภายในบ้านยังคงทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆสิ่งที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นชีวิตสมรสที่เต็มไปด้วยกิจวัตรประจำวันกลับกลายเป็นบรรยากาศแห่งความสงสัยและความขัดแย้งที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขความขุ่นเคืองของไมเคิลยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นทุกวันที่เขาหวนคิดถึงช่วงเวลาหลายปีที่เขารู้สึกว่าถูกพรากไปจากเขา ความพยายามของลอร่าที่จะสงบสติอารมณ์และอธิบายให้ฟังนั้นไม่สามารถเอาชนะความโกรธของเขาได้ปลายเดือนเมษายน 2564 ทั้งคู่แทบจะใช้ชีวิตร่วมกันไม่ได้เพื่อนบ้านสังเกตเห็นว่าไมเคิลใช้เวลานอกบ้านทำงานในสวนนานหลายชั่วโมงขณะที่ลอร่าอยู่บ้านเมื่อทั้งคู่ปรากฏตัวด้วยกันพวกเขาก็ดูห่างเหินเดินเคียงข้างกันโดยไม่พูดคุยกัน ความตึงเครียดนั้นชัดเจนความเงียบงันยาวนาน 10 ปีได้แปรเปลี่ยนเป็นความขัดแย้งในชีวิตประจำวันการสนทนาแต่ละครั้งดูเหมือนจะเปิดแผลขึ้นมาใหม่ แทนที่จะเยียวยาความตึงเครียดที่ยังไม่คลี่คลายก่อให้เกิดบรรยากาศที่ผันผวนปูทางไปสู่ผลลัพธ์อันน่าเศร้าที่จะตามมาในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าปลายเดือนเมษายน 2564 ครอบครัวแฮร์ริสก็ถึงจุดแตกหัก ความตึงเครียดที่สะสมมาหลายสัปดาห์ในที่สุดก็ทวีความรุนแรงกลายเป็นโศกนาฏกรรม ที่ไม่อาจย้อนคืนได้ในเย็นวันที่ 29 เมษายนไมเคิลกลับบ้านหลังเลิกงานช้ากว่าปกติเพื่อนบ้านรายงานในภายหลังว่าเห็นเขามาถึงด้วยท่าทางตึงเครียดอย่างเห็นได้ชัดรีบลงจากรถกระบะเข้าบ้านโดยไม่ทักทายใครเลยภายในบ้านลอร่ากำลังเตรียมอาหารเย็นอย่างที่เธอทำเป็นประจำค่ำคืนเริ่มต้นด้วยความเงียบงันแต่ไม่นานก็กลายเป็นการโต้เถียงอีกครั้งตามบันทึกของศาลไมเคิลได้เผชิญหน้ากับลอร่าอีกครั้งเกี่ยวกับการตัดสินใจของเธอที่จะปกปิดตัวตนข้ามเพศของเธอไว้เป็นความลับตลอดระยะเวลา 10 ปีของการแต่งงานเขาแสดงความรู้สึกถูกทรยศและโกรธแค้นพร้อมย้ำว่าเขาเชื่อว่าเธอได้พลาดโอกาสของเขาในการตัดสินใจอย่างรอบรู้ก่อนการแต่งงานของพวกเขาไป ลอร่าพยายามปกป้องเหตุผลของเธอเธอบอกเขาอีกครั้งว่าเธอกลัวที่จะสูญเสียเขาไปและหวังว่าความสัมพันธ์และชีวิตร่วมกันของพวกเขาจะสำคัญกว่าความจริงที่เธอปิดบังไว้การถกเถียงเริ่มร้อนแรงขึ้นเพื่อนบ้านให้การในภายหลังว่าพวกเขาได้ยินเสียงตะโกนจากบ้านของแฮร์ริสในเย็นวันนั้นดังกว่าครั้งก่อน บางคนบอกว่าพวกเขาคิดจะโทรแจ้งตำรวจแต่ก็ไม่ได้ทำเพราะคิดว่าคงเป็นแค่เรื่องทะเลาะวิวาท ในชีวิตสมรสอีกครั้งหนึ่งที่จะสงบลงได้ในที่สุดภายในใจของไมเคิลเต็มไปด้วยอารมณ์ที่ครอบงำการโต้เถียงย้ายจากห้องครัวไปยังห้องนั่งเล่นซึ่งความหงุดหงิดของไมเคิลพุ่งถึงขีดสุดท่ามกลางความร้อนแรงของการเผชิญหน้าไมเคิลได้นำอาวุธปืนที่เขาเป็นเจ้าของอย่างถูกต้องตามกฎหมายและเก็บไว้ในบ้าน มีรายงานว่าลอร่าวิงวอนให้เขาใจเย็นลงและกระตุ้นให้เขาคิดทบทวนการกระทำของตัวเองอย่างรอบคอบเธอบอกเขาว่ายังสามารถหาทางก้าวไปข้างหน้าได้ไม่ว่าจะผ่านการให้คำปรึกษาหรือการแยกทางแต่ความโกรธของไมเคิลได้พุ่งถึงขีดสุดที่เหตุผลไม่สามารถชี้นำเขาได้อีกต่อไปประมาณ 21:30 น.ไมเคิลได้ยิงปืนนัดหนึ่งโดนลอร่า เหตุการณ์นี้ทำให้เสียชีวิตทันทีเสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วละแวกนั้นชาวบ้านหลายคนรีบโทรแจ้ง 911 เพื่อรายงานเสียงและเสียงตะโกนที่ได้ยินก่อนหน้านี้ไม่กี่นาทีต่อมาตำรวจก็มาถึงบ้านของแฮร์ริสเมื่อพวกเขาเข้าไปในบ้านพวกเขาพบลอร่าหมดสติอยู่ในห้องนั่งเล่นส่วนไมเคิลนั่งอยู่ใกล้ๆโดยยังคงถือปืนอยู่ เจ้าหน้าที่สั่งให้เขาวางอาวุธลงและเขาก็ทำตามโดยไม่ขัดขืนเขาถูกควบคุมตัวณที่เกิดเหตุ เจ้าหน้าที่การแพทย์ฉุกเฉินยืนยันว่าลอร่าเสียชีวิตจากบาดแผลกระสุนปืนข่าวเหตุการณ์นี้แพร่กระจายไปทั่วละแวกบ้านอย่างรวดเร็วชาวบ้านที่เคยมองว่าทั้งคู่เป็นเพียงคนธรรมดาสามัญแต่กลับตกตะลึง หลายคนไม่เคยสงสัยถึงความรุนแรงของความขัดแย้งภายในบ้านที่สถานีตำรวจไมเคิลถูกสัมภาษณ์เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่นำไปสู่การยิงตามรายงานเขายอมรับว่าตนเองกระทำความผิดโดยระบุว่าเขาสูญเสียการควบคุมตัวเองหลังจากรู้ความจริงเกี่ยวกับตัวตนของภรรยาเขาเล่าถึงความรู้สึกถูกหลอกและจมอยู่กับความโกรธที่สะสมมาตลอดหลายสัปดาห์ของการทะเลาะวิวาท คดีนี้ถูกจัดประเภททันทีว่าเป็นคดีฆาตกรรมและไมเคิลถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมอาวุธปืนที่ใช้ในเหตุการณ์ถูกยึดไว้เป็นหลักฐานสำหรับเจ้าหน้าที่สืบสวนรายละเอียดสำคัญที่โดดเด่นคือการเปิดเผยตัวตนข้ามเพศของลอร่าและความจริงที่ว่าตัวตนดังกล่าวถูกปกปิดไว้ตลอดระยะเวลาการแต่งงาน รายละเอียดนี้ช่วยอธิบายความตึงเครียดเบื้องหลังที่เพื่อนบ้านและญาติพี่น้องไม่เข้าใจได้เป็นอย่างดีนอกจากนี้ยังกลายเป็นประเด็นสำคัญในการสืบสวนและการพิจารณาคดีในเวลาต่อมา การเสียชีวิตของลอร่าถือเป็นจุดสุดยอดอันน่าเศร้าของสถานการณ์ที่ทวีความรุนแรงขึ้นนับตั้งแต่ที่เธอเปิดเผยเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อน จุดเริ่มต้นจากชีวิตสมรสที่ดูธรรมดากลับกลายเป็นความขัดแย้งในชีวิตประจำวันและท้ายที่สุดก็กลายเป็นความรุนแรงคืนวันที่ 29 เมษายนคือจุดเปลี่ยนสำคัญช่วงเวลาที่ความจริงอันซ่อนเร้นความตึงเครียดทางอารมณ์และการโต้เถียงที่ยังไม่คลี่คลายจบลงด้วยความสูญเสียหลังจากถูกจับกุมเมื่อวันที่ 29 เมษายน 2021 ไมเคิล แฮร์ริสถูกคุมขังที่เรือนจำเคาน์ตีแซคราเมนโตโดยไม่มีการประกันตัว ชุมชนติดตามคดีนี้อย่างใกล้ชิดเนื่องจากรายละเอียดของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในบ้านของแฮร์ริสค่อยๆเปิดเผยต่อสาธารณะผ่านรายงานของตำรวจและสื่อต่างๆตั้งแต่เริ่มแรกอัยการได้ตั้งข้อหาไมเคิลในข้อหาฆาตกรรมโดยเจตนาโดยให้เหตุผลว่าเขาจงใจฆ่าลอร่าในขณะที่กำลังโกรธและการกระทำดังกล่าวไม่ชอบธรรมตามกฎหมาย พวกเขาชี้ให้เห็นข้อเท็จจริงที่ว่าเขาหยิบอาวุธปืนขึ้นมาซึ่งแสดงให้เห็นถึงการตัดสินใจอย่างจงใจแม้ว่าจะกระทำไประหว่างการโต้เถียงกันอย่างดุเดือดก็ตามทีมทนายฝ่ายจำเลยของไมเคิลไม่ได้ปฏิเสธว่าเขาเป็นคนยิงลอร่าแต่พวกเขากลับมุ่งเน้นไปที่สภาพจิตใจของเขาในขณะนั้นพวกเขาโต้แย้งว่าเขากระทำการด้วยความทุกข์ทางอารมณ์อย่างท่วมท้นหลังจากได้ทราบเกี่ยวกับอัตลักษณ์ทางเพศของลอร่าและการปกปิดตัวตนมานานหลายปี พวกเขาพยายามลดข้อหาให้เหลือเพียงฆ่าคนตายโดยไม่เจตนา โดยนำเสนอว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการกระทำที่กระทำไปด้วยความเร่าร้อนทางอารมณ์แทนที่จะกระทำโดยไตร่ตรองไว้ก่อนระหว่างการพิจารณาคดีซึ่งเริ่มขึ้นในช่วงปลายปี 2565 เนื่องจากศาลมีความล่าช้าทั้งสองฝ่ายได้นำคำให้การจากญาติเพื่อนบ้านและเพื่อนฝูงมาแสดงเพื่อนบ้านเล่าว่าได้ยินการโต้เถียงกันบ่อยครั้งในช่วงหลายสัปดาห์ก่อนเกิดเหตุยิงซึ่งยืนยันว่าความตึงเครียดภายในบ้านค่อยๆทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆเพื่อนของลอร่าให้การเกี่ยวกับความกลัวว่าจะสูญเสียชีวิตสมรสหากเปิดเผยตัวตนก่อนหน้านี้และเกี่ยวกับความพยายามของเธอในการทำให้ไมเคิลสงบลงหลังจากการเปิดเผยตัวตนฝ่ายโจทก์ย้ำว่าตัวตนของลอร่าไม่ได้เป็นข้อแก้ตัวสำหรับความรุนแรงพวกเขากล่าวว่าคู่รักหลายคู่ต้องเผชิญกับความท้าทายและความลับในชีวิตสมรสแต่กฎหมายไม่อนุญาตให้ใช้ความรุนแรงตอบโต้ อัยการอธิบายว่าไมเคิลเป็นคนที่ปล่อยให้ความโกรธควบคุมการกระทำของตัวเองจนสุดท้ายกลายเป็นการตัดสินใจที่นำไปสู่หายนะขณะเดียวกันฝ่ายจำเลยพยายามทำให้ไมเคิลดูเป็นมนุษย์มากขึ้น โดยพรรณนาว่าเขาเป็นคนที่ทำงานหนักมาตลอดชีวิตแต่กลับถูกข้อมูลที่เขารู้สึกว่า ทำให้ความเข้าใจเกี่ยวกับชีวิตสมรสของเขาเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง พวกเขาโต้แย้งว่าการกระทำของเขาแม้จะน่าเศร้าแต่เกิดจากความสับสน และการทรยศหักหลังมากกว่าเจตนาอันเย็นชาคณะลูกขุนได้ฟังคำให้การเป็นเวลาหลายสัปดาห์คำถามสำคัญที่พวกเขาเผชิญคือการกระทำของไมเคิลเข้าข่ายฆาตกรรมหรือไม่หรือสถานการณ์ทำให้การกระทำดังกล่าวกลายเป็นการฆ่าคนโดยไม่เจตนาในเดือนมกราคม 2566 หลังจากการพิจารณาคดีหลายวันคณะลูกขุนได้มีคำตัดสิน ไมเคิลแฮร์ริสถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานฆาตกรรม โดยเจตนาศาลตัดสินว่าแม้สภาพอารมณ์ของเขาอาจมีอิทธิพล ต่อการกระทำของเขาแต่ก็ไม่ได้เป็นข้อแก้ตัวหรือลดทอนความผิดผู้พิพากษาระบุว่าการเลือกใช้อาวุธปืนเป็นการตัดสินใจอย่างมีสติไม่ใช่อุบัติเหตุ หรือความผิดพลาดชั่วครู่ที่ควบคุมไม่ได้ไมเคิลถูกตัดสินจำคุก 25 ปีในเรือนจำของรัฐ ผู้พิพากษารับทราบถึงสถานการณ์ที่ยากลำบากของคดีแต่ย้ำว่าศาล ต้องรับผิดชอบต่อการตอบสนองต่อความท้าทายส่วนบุคคลผู้พิพากษาเน้นย้ำว่าความรุนแรงไม่สามารถเป็นทางออกที่ถูกต้องตามกฎหมาย หรือทางศีลธรรมสำหรับความขัดแย้งได้สำหรับครอบครัวและเพื่อนของลอร่าผลลัพธ์ที่ได้นำมาซึ่งความยุติธรรมในระดับหนึ่งแม้ว่าจะไม่อาจลบล้างความสูญเสียที่เกิดขึ้นได้ก็ตาม พวกเขาโล่งใจที่ชีวิตของเธอได้รับการยอมรับในศาลและคดีนี้ตอกย้ำถึงความร้ายแรงของความรุนแรงในครอบครัวสำหรับญาติของไมเคิลโทษจำคุกนั้นเจ็บปวดพวกเขาสูญเสียทั้งลอร่าและไมเคิลคนหนึ่งเสียชีวิตและอีกคนต้องติดคุกเป็นเวลานานสมาชิกในครอบครัวบางคนกล่าวว่าพวกเขาหวังว่าเขาจะเข้ารับคำปรึกษาหรือแยกทางกันแทนที่จะใช้ความรุนแรง การพิจารณาคดีนี้สรุปคดีที่เริ่มต้นด้วยความลับที่ถูกปิดบังไว้เป็นเวลา 10 ปีและจบลงด้วยการตัดสินลงโทษที่ส่งผลต่อชีวิตที่เหลือของไมเคิลคดีนี้ถือเป็นการยุติคดีทางกฎหมายแต่กลับสร้างบาดแผลอันยาวนานให้กับสองครอบครัวและชุมชนของพวกเขาคดีของไมเคิลและลอร่าแฮร์ริสได้สร้างผลกระทบอันยาวนานต่อครอบครัวชุมชนและผู้ที่ติดตามการพิจารณาคดี การแต่งงานที่ดูเหมือนจะมั่นคงจากภายนอกกลับกลายเป็นโศกนาฏกรรมที่ก่อให้เกิดคำถามเกี่ยวกับความไว้วางใจความลับและผลพวงจากความขัดแย้งที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขสำหรับครอบครัวของลอร่าการสูญเสียครั้งนี้เป็นเรื่องลึกซึ้งพวกเขาจดจำเธอในฐานะคนที่เห็นคุณค่าของความเมตตาและเป็นคนที่สร้างชีวิตที่เงียบสงบในแซคราเมนโตการตัดสินใจของเธอที่จะเก็บงำตัวตนของเธอไว้เป็นส่วนตัวเป็นสิ่งที่พวกเขายอมรับว่าซับซ้อนหล่อหลอมมาจากความกลัวการถูกปฏิเสธและความปรารถนาในความมั่นคง การเสียชีวิตของเธอไม่เพียงแต่นำมาซึ่งความโศกเศร้าเท่านั้นแต่ยังสะท้อน ให้เห็นความเปราะบางที่ผู้คนต้องเผชิญเมื่อต้องเก็บงำความลับเกี่ยวกับตัวตนของตนเองเพื่อนและญาติพี่น้องต่างแสดงความเสียใจที่เธอไม่รู้สึกปลอดภัยพอที่จะเปิดเผยความจริงก่อนหน้านี้แต่พวกเขายังย้ำว่าไม่มีสิ่งใดที่เพียงพอที่จะพิสูจน์ความรุนแรงที่เธอต้องเผชิญครอบครัวของไมเคิลก็ต้องเผชิญกับความสูญเสียในรูปแบบเดียวกัน แม้ว่าเขาจะยังมีชีวิตอยู่แต่การถูกตัดสินจำคุกเป็นเวลานานและถูกตัดสินจำคุกเป็นเวลานานก็หมายความว่าการปรากฏตัวของเขาในชีวิตของพวกเขาจะจำกัดลงอย่างมากญาติญาติเล่าถึงความเจ็บปวด จากการสูญเสียทั้งลอร่าและไมเคิลจากเหตุการณ์เดียวกันบางคนพยายามทำความเข้าใจว่าทำไมเขาจึงไม่เลือกเส้นทางอื่นเช่นการขอแยกทางหรือเข้ารับคำปรึกษาสำหรับพวกเขาโศกนาฏกรรมครั้งนี้เป็นเครื่องเตือนใจว่าความโกรธสามารถทำลายชีวิตได้อย่างรวดเร็วเพียงใดหากไม่สามารถควบคุมได้ ในชุมชนแซคราเมนโตคดีนี้ก่อให้เกิดการพูดคุยถึงเรื่องการแต่งงานการสื่อสารและความสำคัญของการแก้ไขปัญหาก่อนที่ปัญหาจะบานปลายเพื่อนบ้านที่เคยมองว่าคู่สามีภรรยาแฮร์ริสเป็นคนธรรมดาต่างตกใจเมื่อได้รู้ถึงความขัดแย้งที่ซ่อนอยู่ภายในบ้านบางคนสะท้อนว่ารูปลักษณ์ภายนอกสามารถซ่อนความขัดแย้งที่ฝังรากลึกไว้ได้และความเงียบงันในความสัมพันธ์อาจสร้างแรงกดดันที่อันตรายได้การพิจารณาคดียังดึงความสนใจไปยังประเด็นที่กว้างขึ้น ผู้สนับสนุนชุมชนคนข้ามเพศชี้ให้เห็นว่าความกลัวการถูกปฏิเสธของลอร่าสะท้อนให้เห็นถึงความท้าทายที่แท้จริงที่ผู้คนจำนวนมากต้องเผชิญพวกเขาเน้นย้ำถึงความสำคัญของการสร้างสภาพแวดล้อมที่บุคคลสามารถเปิดเผยตัวตนได้โดยไม่ต้องกลัวว่าจะสูญเสียความรักความปลอดภัยหรือการยอมรับ ขณะเดียวกันคดีนี้ยังตอกย้ำหลักการที่ว่าความลับในชีวิตสมรสอาจนำไปสู่ความเสียหายที่ยั่งยืน หากไม่เคยได้รับการแก้ไขในมุมมองทางกฎหมายคดีนี้เป็นเครื่องยืนยันอย่างชัดเจนถึงความรับผิดชอบคำตัดสินของศาลแสดงให้เห็นว่าแม้ความเจ็บปวดทางอารมณ์ และการทรยศหักหลังอาจเป็นเรื่องยากแต่ก็ไม่ได้เป็นข้อแก้ตัวสำหรับความรุนแรง คำตัดสินนี้ตอกย้ำแนวคิดที่ว่าทุกคนต้องรับผิดชอบต่อการกระทำของตนเองแม้ภายใต้แรงกดดันส่วนตัวเมื่อเวลาผ่านไปทั้งสองครอบครัวต่างแบกรับภาระอันหนักอึ้งของโศกนาฏกรรมครั้งนี้ญาติของลอร่าพยายามรักษาความทรงจำของเธอไว้ด้วยการระลึกถึงคุณูปการที่เธอมอบให้กับเพื่อนและเพื่อนบ้านญาติของไมเคิลยังคงให้การสนับสนุนเขาจากระยะไกลขณะที่ต้องเผชิญหน้ากับความเป็นจริงของการตัดสินใจของเขา เรื่องราวของไมเคิลและลอร่าแฮร์ริสเปรียบเสมือนเครื่องเตือนใจถึงความสำคัญของความซื่อสัตย์การสื่อสารและการขอความช่วยเหลือเมื่อเกิดความขัดแย้งนอกจากนี้ยังสะท้อนให้เห็นถึงผลกระทบที่ไม่อาจย้อนกลับได้ซึ่งอาจเกิดขึ้นได้เมื่อความโกรธเข้ามาแทนที่การเจรจาและความรุนแรงเข้ามาแทนที่การแก้ปัญหาในท้ายที่สุดคดีนี้ได้ทิ้งร่องรอยอันถาวรไว้ในใจของทุกคนที่เกี่ยวข้อง การแต่งงานที่เริ่มต้นด้วยความหวังจบลงด้วยการสูญเสียและบทเรียนจากเรื่องนี้ยังคงสะท้อนอยู่ในบทสนทนาของครอบครัวสมาชิกชุมชนและทุกคนที่ได้ยิน